เห็นอยู่นะครับเนาะนี่ ใส่บ่ใหญ่ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมไก่โคราชครับผม หมานอีกแล้วครับผมวันนี้ หมูป่านะครับเนาะนี่ ติดแล้วครับผมทางล่างนี่นะ ตัวนี้ใส่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ ประมาณ น่าจะประมาณสามสิบโลนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมใหญ่เบิ่งนะครับเนาะ ผมใหญ่มาตรงนี้สองมือนะครับเนาะ <coughs> อันนี้น่าจะห้อยห้อยแม่มันลงมา ลงมาเบิ่งลูกนะครับเนาะ ใส่กำลังพอดีกินครับผมเนาะใหญ่เบิ่งไกลๆครับผม ครับผม เห็นอยู่นะครับเนาะนี่ ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับผมเนาะ กำลัง น่าจะประมาณราวๆ สามสิบเนี่ยมั้งครับยี่สิบสามสิบโลนี่ครับประมาณนี้แหละ เบิ่ง ผมดักไว้พุ่นครับ เบิ่งกับดักมันมานี่ น่าจะมีแบบ ห้อยแม่หรือห้อย ห้อยแม่น่าจะเป็นห้อยแม่มันขาบเหี่ยงมาหรือเปล่าครับนี่ เนาะเพราะว่าผมดักไว้พูนนะเบิ่งมันขึ้นมาฮอดเนี่ยนะกลับเหยียบผมนะ เบิ่งมันดินมันจิ มาหาผมครับ นี่ครับบ้านคนอยู่ข้างล่างนี่ผมดักไว้ ผมเห็นห้อยมันยางนะครับมันมันเป็นไง ห้อยตัวเขาอันนี้มันตั้งตั้งฝั่งนี้มันจะเป็น เขาเขาลูกใหญ่นะครับอันนี้มันจะเป็นห้อยต่อ <coughs> จากมือสามมือมั้งครับสามมือสองมือเนี่ยผมมาใส่ไว้ แต่เรียบร้อยนะครับเนาะเบิ่งห้อยมันดุดมันเบิด นี่ น่าจะเป็นห้อยแม่มันนะครับมาเลาะแถวๆนี้เบิ่ง นี่ นี่ นี่ครับ น่าจะเป็นห้อยแม่มันน่ะแล่น ลงมานะครับนี่ บ่หมุนมาจากฝั่งใดกัน นี่ครับ โอ้โห ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับพอดีกินครับผม หมูป่ากำลังเข้าหนาวครับผมเอาอยู่ อยู่นี่ บรรยากาศก็ประมาณสิบกว่าองศาครับ นี่ผมย่างคล้องโอ้โห นี่ผมย่างดักไว้ นี่ คล้องมันย่างครับเนาะ นี่ นี่ คล้องย่างไปนี่ครับ อันนี้ผมว่ามันน่าจะมา ฮอยมันมาจากทางเทิงบ่ บ่ฮู้กันมันย่างมาจากทางใดครับ หมานอยู่เนาะครับเนาะ น่าจะติดมือมือช่วงมื้อเช้ามั้งครับ เฮ็ดแป๊บเดียวครับหมูว่าโตว่าใหญ่เนาะ บ้านคนอยู่ไกลๆนะครับ ลงไปนี่ก็แม่นนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวผมรอน้องกันครับผม รอน้องเอาอุปกรณ์มาเอากันนะ โอเคครับ ก็สิบ่กวนมันนะครับ มันสิออกไปห่างๆ เดี๋ยวมันสิ ดินหลุดไปนะครับเนาะ เบิ่ง ผมดักไว้ทางล่างมันขึ้นมาทางเทิงได้จั่งใด งงคือกัน น่าจะ เมียมันคืออิหยังคาบขึ้นมานี่ห้อย โอ้ ห้อยมันลงมาฝั่งนี้ครับผม ห้อย